ผู้กินคูดภิกษุทั้งหลายลาบสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนตัวกังสละกะซึ่งกินคูดเป็นอาหารอิ่มแล้วด้วยคูดท้องป่องด้วยคูดอันหนึ่งกองคูดใหญ่ ก็มีอยู่ตรงหน้าของมันเพราะเหตุนั้นมันจึงนึกดูมินกังสลกะตัวอื่นว่าเราผู้มีคูดเป็นพักษาอิ่มแล้วด้วยคูดท้องป่องด้วยคูดอันหนึ่งกองคูดใหญ่ตรงหน้าของเราก็ยังมีกังสลกะตัวอื่นมีบุญน้อยมีเกียรติน้อยไม่รวยลาบด้วยคูดดังนี้ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ก็เหมือนกันเป็นผู้ถูกลาบสักการะและเสียงเยินยอครอบงำเอาแล้วมีจิตติดแน่นอยู่ในสิ่งนั้นๆในเวลาเชา้าครองจีวรถือบาทเข้าไปบินทบาทในหมู่บ้านหรือในเมืองเธอได้ฉันตามพอใจจนอิ่มแล้วในที่นั้นด้วยทั้งเขาก็นิมนต์เพื่อฉันในวันพรุ่งนี้ด้วย ของบินทบาทก็เต็มบาทกลับมาด้วยภิกษุนี้ครั้นกลับมาถึงวัดแล้วก็พูดพร่ำเหมือนตัวกังสลกะในท่ามกลางหมู่เพื่อนภิกษุว่าเราได้ฉันตามพอใจจนอิ่มแล้วทั้งเขายัางนิมนต์เพื่อฉันในวันพรุ่งนี้อีกของบินทบาทของเรานี้ก็เต็มบาทกลับมาเรารวยลาบด้วยจีวรบินทบาทเสนาสนะ และคีลานะปัจจัยเพสัตบริคารส่วนภิกษุอื่นๆเหล่านี้มีบุญน้อยมีอภินิหารน้อยจึงไม่รวยลาบด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานะปัจจัยเพสัตบริขารดังนี้ภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้นถูกราบสักการะและเสียงเยิอนยอครอบงำเอาแล้วมีจิตติดแน่นอยู่ในสิ่งนั้นๆย่อมนึกดูหมิ่นภิกษุเหล่าอื่น ผู้มีศีลเป็นที่รับภิกษุทั้งหลายการได้ลาบของโมคะบุรุษชนิดนั้นย่อมเป็นไปเพื่อทุกขไรประโยชน์เกื้อกูลสิ้นการลนานภิกษุทั้งหลายลาบสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุนแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่าเราทั้งหลายจากไม่เยื่อใยในลาบสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นอันหนึ่งลาบสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้วต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเราภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล